โอ้โห นี่นะครับ ขึ้นไปไวมากเลยนะครับ แบบนี้เลย การเคลื่อนไหวของแพลตฟอร์มนะครับ ก็โอเค เราจะมาลองทำกันดูนะครับ โอเค ผมจะทำการสร้าง actor ตัวใหม่ขึ้นมาครับ ลองกดตรงนี้ได้เลยครับ basic เป็น actor หรือว่าจะมาที่ shape ตรงนี้ได้เลยครับ ผมจะเลือกที่ plane ตรงนี้นะครับ ลาก plane ขึ้นมาด้านบนครับ แล้วก็ขยับมาประมาณตรงนี้แล้วกันนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ผมจะขยายกดสามารถกด W E R นะครับ เป็นการเลือกว่าเราจะขยับหมุนหรือว่าขยายนะครับ ขยับหมุนขยาย แล้วก็มาผมจะขยายปึ๊บแบบนี้ ซึ่งผมก็จะลองไปเหยียบดูนะครับ กดลงไปเหยียบปึ๊บ แบบนี้นะครับ เหยียบได้นะครับ เดินขึ้นไปบนแพลตฟอร์มได้นะครับโอเคผมจะทำสิ่งที่เรียกว่าทำให้แพลตฟอร์มขยับไปมาครับ สามารถมากดตรงนี้ได้นะครับที่ convert this actor into reusable blueprint class นะครับ หรือว่าเราจะทำสร้างตัว blueprint จาก actor ตัวนี้ที่เราเพิ่งวางไปนะครับ จริงๆทำได้ 2 แบบเลยนะครับ หรือว่าเราจะสามารถกดคลิกขวาที่ตรงนี้สร้าง blueprint class ใหม่ แล้วก็สร้าง actor ตัวใหม่ขึ้นมานะครับ หรือเราสามารถสร้าง blueprint จาก actor ที่ยังไม่มี blueprint ได้นะครับ ก็มากดที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาเลือกที่ static mesh actor นะครับ ผมจะเลือกว่า moving platform นะครับ แล้วก็กด folder มาที่ตัว learning actor โอเค select ปึ๊บก็จะได้ตัวแพลตฟอร์มแบบนี้ขึ้นมานะครับ เจ๋งมากครับ แล้วก็เราจะลองทำสิ่งที่เรียกว่าให้ตัวแพลตฟอร์มเราเคลื่อนไหวกันนั่นเองครับ ให้มาที่ตัว event tick ตรงนี้นะครับ tick หมายความว่ามันจะเป็นฟังก์ชันที่รันต่อเนื่องเรื่อยๆ แบบในขณะที่ตัวเกมมันรันอยู่เลยครับก็คือมันรันไปเรื่อยๆเลยนะครับ เราสามารถมาที่กดตรงนี้นะครับ static mesh component กด control คลิกซ้ายลากมา แล้วก็ที่ผมมาเลือกที่ self ได้นะครับ get a reference to self นะครับ ซึ่งผมจะสามารถ set actor location ได้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ ซึ่งผมจะทำให้แบบนี้นะครับ set actor location แล้วก็เราจะต้องเอา location ของตัวเองก่อนนะครับ get actor location อันนี้เป็นการเอา location ของตัวเองนะครับ ซึ่งผมจะทำให้ตัวแพลตฟอร์มนี้มันขยับขึ้นลงไปมานะ ซึ่งสิ่งที่เราต้องทำก็คือเราจะต้องเอา get actor location ก่อนนะครับ actor location ตรงนี้สามารถกดคลิกขวา split struct pin ได้นะครับ pin struct pin ซึ่งมาดูก่อนนะครับกลับมาที่หน้าหลักของเราครับซึ่งเราจะรู้ได้ไงว่าตรงไหนแกน x y z นะครับ แล้วก็มาเลื่อนดูตรง detail panel ได้ครับ ลองขยับดูนะครับ เห็นว่าถ้าเกิดขยับขึ้นแบบนี้ลงแบบนี้มันจะอยู่ที่ตรงฝั่งขวาสุดตรงสีฟ้าน้ำเงินตรงนี้นะครับ แล้วก็กลับมาที่ตัว moving platform นะครับ เราต้องเปลี่ยนแปลงแค่ค่า z นะครับ เพื่อให้มันเคลื่อนไหวไปมานะครับ ก็มาที่ตัวนี้ครับ get actor location return value x y z แต่เราต้องกดคลิกขวาตรงนี้อีกทีนะครับ แล้วก็ split struct pin นะครับ ต่อค่า x ต่อค่า y ค่า z เอ๊ะ ค่า z ต้องเป็นอะไรกันนะครับ ซึ่งค่า z สิ่งที่เราต้องทำก็แบบนี้ครับ return z นะครับ แล้วก็ add แบบนี้ครับ ลากมาพิมพ์ว่าเครื่องหมายบวกนะครับ กดที่ add นะครับ แล้วก็มาที่ลากต่อมาที่ new actor location z นะครับ แล้วก็เราจะปรับค่าให้มันเพิ่มขึ้นทีละ 3ทีละ 5 นะครับ แล้วก็เราจะมาตรง event tick นะครับ ซึ่งเวลามันเคลื่อนไหวขึ้นนะครับ ผมก็อยากให้มัน delay นิดนึงนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะพุ่งขึ้นไวเกินนะครับ ก็ตั้งสัก 0.5 นะครับ ลอง compile แล้วก็ run ดูนะครับ ปึ๊บ โอเค กดเริ่ม static mesh component 0 has to movable if you like to move ก็คือเรายังไม่ได้เซตทำให้มันสามารถขยับได้นะครับ เราสามารถมากดที่ moving platform โอเค เรามากดที่ moving platform นะครับ แล้วก็มาพิมพ์ว่า simulate physics นะครับ กดตรงนี้เลยนะครับ simulate physics compile แล้วก็ลองรันดูนะครับ อุ้ย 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 <laughs> เกมบั๊กแล้วนะครับ ก็คือ simulate physics มันเป็นการสร้างฟิสิกส์ในตัว plane เรานะครับ ซึ่งไม่น่าเหมาะสมเท่าไหร่นะครับ เราก็จะเลื่อนลงมาที่ ซึ่ง simulate physics แต่ว่าเราจะไม่ enable gravity นะครับ ไม่ให้มีแรงโน้มถ่วงนะครับ พอเรากดรันดูนะครับ เห็นไหม มันจะขึ้นมาแบบนี้เรื่อยๆนะครับ แต่จะเห็นว่า โอ้โห เราสามารถเตะได้เลยนะครับ มันโอเค สิ่งที่เราต้องทำนะครับ ก็คือมาที่ moving platform แล้วก็เราต้องมาเปิด enable gravity ตรงนี้นะครับ เปิด แต่ว่า simulate physics ไม่ต้องเปิดนะครับ true ลองดูนะครับ เห็นได้ว่ามันขยับขึ้นไปเรื่อยๆ ทีละนิดนึงนะครับ แบบนี้เลย เมื่อเรา enable gravity เป็นแพลตฟอร์มที่เคลื่อนไหว แต่ว่ามันรู้สึกน้อยไป ถ้ารู้สึกน้อยไปก็สามารถปรับเลขตรงนี้ได้นะครับ 10 อาจจะปรับสัก 5 ก็ได้นะครับ แต่ว่าเรา delay ให้เวลามันน้อยๆนะครับ อย่างเช่นผมจะสัก 0.05 นะครับ แล้วก็ compile ดูนะครับ โอ้โห นี่นะครับ ขึ้นไปไวมากเลยนะครับ แบบนี้เลย โอเค อันนี้ก็เราก็ได้แพลตฟอร์มมาคร่าวๆแล้วนะครับ การเคลื่อนไหวของแพลตฟอร์ม moving platform โอเค